เสือมเหศวรเกิดในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อพ่อถูกยิงตาย กำนันยังสร้างความแค้นให้กับนายสวนอีก เพราะว่ายิงเสร็จเขายังนำศพพ่อไปไว้ในวัดให้ชาวบ้านดูเป็นการประจาน สวนกำความแค้นบุกสังหารกำนันพร้อมครอบครัว ด้วยเหตุนี้จึงต้องหนีเตลิด ทางการตามล่ากำนันหวังเก็บนายสวนไม่ให้กำเริบเสิบสานชำระแค้นได้อีกทหารเก่าต้องหนีไปถึงลำพูนเพื่อหนีตายก่อนจะไปจังหวัดนครปฐมแล้วได้เมียที่นั่น ซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ของเสือมเหศวรนั่นก็คือเมียเยอะสมฐานะสัญลักษณ์ของเสือสมัยก่อน ออกปล้นก็ต้องเหี้ยม เริงรักต้องเจ้าชู้ เมื่อทราบข่าวความยิ่งใหญ่ของเสือฝ้ายจากหนังสือพิมพ์ที่เขียนเรื่องจอมพลฝ้าย จึงให้น้าพาไปฝากและได้พบกฎเกณฑ์ของการเข้าเป็นเสือที่ไม่ใช่ง่ายๆ ของนายสวนเพรีวงศ์ไม่ตกอยู่ในเกมแห่งอำนาจและถูกกำนันคนหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรียิงเสียชีวิต ลูกคนสุดท้ายแห่งตระกูลเพรีวงศ์อดีตทหารปลดประจำการ ก็คงไม่เลือกทางเดินชีวิตเป็นโจร และประเทศไทยก็คงไม่มีตำนานเลื่องชื่อของเสือผู้ยิ่งยงแน่ๆ แต่เพราะประวัติศาสตร์ไม่มีคำว่าท่า ดังนั้นสวนเพรีวงศ์จึงหอบความเศร้าผสมความแค้น บุกเข้าไปหาเสือฝ้ายปวารณาตัวเองเป็นผู้รับใช้ เลือกเส้นทางเป็นเสือที่จะประจักษ์นามให้ทุกคนรู้จัก จากสัญลักษณ์แขวนพระเครื่องมเหศวรไว้ที่คอ ต่อมามันจะกลายเป็นชื่อทางการของขุนโจรรายนี้ เสือมเหศวร เสือฝ้ายผู้ยิ่งใหญ่บังคับว่าถ้าจะเข้าก๊กตัวเองต้องมีเงิน ยี่สิบ บาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมาก กฎนี้มีไว้เพื่อแสดงว่ามีฐานะไม่ได้มาเป็นเสือเพื่อที่จะปล้น นั่นมันเป็นวิถีโจร ชะตาเสือยิ่งใหญ่กว่านั้น นอกจากนี้ต้องไม่มีเมีย เพราะจะทำให้ทางการจับครอบครัวแล้วเสียทีโดนจับได้กฎข้อต่อมาก็คือห้ามบวชมาก่อน เพราะจะเห็นความดีความเลวในธรรมะ ทำให้ใจอ่อนไม่เหมาะกับเส้นทางเสือ และข้อสุดท้ายต้องมีคนรับประกันพาเข้า ซึ่งคนที่แนะนำนี้หากเสือร้ายตบัดสัตว์ก็จะต้องถูกสังหารดับดิ้น ข้อหาเลือกพาคนผิดเข้าก๊กเสือ นายสวนไม่ผ่านกฎเกณฑ์แม้แต่ข้อเดียวที่จะเข้าก๊กเสือฝ้าย เขาได้ตำแหน่งเป็นพ่อครัวให้กับชุมทางแห่งนี้แทน ทำมาปีกว่าๆก็ได้รู้จักกับลูกน้องของเสือฝ้าย จึงพาพวกเขาไปก่อเหตุชำระแค้นกำนันที่สังหารพ่อเขายิงกำนันตายบุกปล้นของในบ้านแล้วพาพวกกลับไปสารภาพผิดกับเสือฝ้าย ซึ่งผู้ยิ่งใหญ่ได้บอกว่าทำไปแล้วก็แล้วไป ทางนายสวนได้นำทรัพย์สินกำนันที่สังหารมามอบให้แก่เสือฝ้าย เพื่อบูชาครู นั้นทำให้เส้นทางเสือมเหศวรได้เริ่มขึ้น แต่ชีวิตเสือนั้นไม่ได้สบายมั่งมีเหมือนในหนัง เพราะต้องหนีทางการ ต้องเข้าป่า ต้องเอาตัวรอด บางทีก็ต้องก่อเหตุเพื่อปล้นกันตาย เอาชีวิตรอด ทรัพย์สินแค่ไหนก็เอา เสือมเหศวรเคยเล่าว่าตอนเข้าป่าถ้าเจอต้นไม้ใหญ่ให้เอามือไขว้หลัง แล้วเอาปากแทะเปลือก อธิษฐานว่าขอเป็นเพื่อนด้วย เท่านี้ก็จะรอดจากการโดนไข้ป่ายุงกัดเล่นงานได้แล้ว เสือมเหศวรนั้นลือชาเรื่องของดียิงไม่เข้าขนาดที่ว่ากระสุนซัดเข้าหัวยังไม่อาจระคายผิว นอกจากทำให้หัวปูดเท่านั้น แต่แม้จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเสือก็คือโจรและไม่ศรัทธาในหมู่ชายพวกนี้ และเพราะความเป็นนักรักของทั้งเสือมเหศวรและเสือฝ้าย ทั้งสองจึงแตกคอกัน เสือมเหศวรถูกวางยาพิษจากผู้หญิง แต่เขากลับไม่ตายมีอาการแค่แสบคอทรมานเท่านั้น นั่นทำให้เสือเลื่องชื่อเตรียมคิดบัญชีแค้นกับเสือฝ้าย เพราะเขาเชื่อว่าอีกฝ่ายวางยา แต่สุดท้ายเสือฝ้ายก็สิ้นชีพจากทางการซะก่อน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เริ่มไล่ล่าปราบเสือโจรร้ายอย่างต่อเนื่อง ยิงทิ้งได้ก็ทำ กดดันให้มอบตัว พวกเขาสืบสวนจนสามารถบุกจับครอบครัวเสือมเหศวรไว้ นั่นทำให้ขุนโจรรายนี้ต้องยอมมอบตัวกับทางการ รอดจากการถูกยิงทิ้งไปได้ แต่ก็แลกกับการปิดตำนานอดีตทหารเก่าที่ฆ่ากำนันเพื่อล้างแค้น ก่อนเส้นทางจะผลักดันให้กลายเป็นเสือลือนามในเวลาต่อมา เสือมเหศวรติดคุกสามปี เมื่อออกมาก็บวช หลังจากนั้นชีวิตพลิกผันอีกครา เมื่อมีโอกาสได้ไปเล่นหนังเรื่องเสือมเหศวร โดยรับบทเป็นพ่อตัวเองที่ถูกกำนันยิงตาย และกลายเป็นเพลิงแค้นให้นายสวนเป็นเสือ โดยมีพระเอกอย่างมิตรชัยบัญชารับบทตัวเสือมเหศวร และด้วยงานหนังนี้เองทำให้เสือมเหศวรมีรายได้เป็นแสน ทั้งเดินสายโชว์ตัวก่อนเอาเงินไปซื้อที่ปลูกมันสำปะหลังที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท แต่งงานมีลูกถึงเก้าคน กลายเป็นตำนานเสือที่มีชีวิตรอดอย่างปลอดภัย และในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เสือมเหศวรก็จากโลกนี้ไป โดยลูกชายเล่าว่าพ่อตื่นมาอาบน้ำทาแป้งตามปกติ ก่อนขอใส่เสื้อ เมื่อสวมเสร็จก็ฟุบลงไปกับพื้น แม้จะพาตัวส่งโรงพยาบาลหันคา แต่ด้วยความมีโรคประจำตัวทั้งหัวใจและไต นั่นทำให้เสือมเหศวรปิดฉากชีวิตอันโลดโผนด้วยวัย หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีในงานดังกล่าวนอกจากครอบครัวและญาติมิตรแล้ว ยังมีตำนานเสือที่ยังมีลมหายใจอยู่มาเยี่ยม ท่ามกลางความตื่นตะลึงของประชาชน เพราะนั่นคือการได้เห็นยอดเสืออีกคนมากราบลาศพเพื่อน เขามีนามก้องเลืองชื่อว่าใบสะอาดดี หรือที่ทางการและคนไทยรู้จักกันในชื่อเสือใบ